นา ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงสรรเสริญผู้ใดฝึกจิตของตนให้รู้แจ้งเห็นจริง ในอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งเป็นวัตถุที่ควรยกขึ้นมาพิจารณา หรือสิ่งที่ถูกเพ่ง เพื่อให้เกิดดวงปัญญาญาณ ค้นพบเห็นความจริง คือสัจธรรมชั้นสูงเหมือนกับนายสารภีผู้ฝึกมาได้ดีแล้ว นี่ก็ฉันใด บุรุษผู้ฝึกจิตของตนให้ตรงต่อวิปัสสนา เพื่อเป็นทางแก้ทุกข์ดับความเดือดร้อนให้สิ้นไปย่อมได้ผล คือความสงบสุขทางใจ ดังนี้ วิธีนั่งสมาธิต่อไป คือ ขึ้นนั่งบัลลังก์ขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย เว้นหัวแม่มือทั้งสอง ให้ห่างกันสององคุลี คือ หัวแม่มือซ้ายยันกับปลายนิ้วชี้ขวา แล้วตั้งกายให้ตรง คือวัดตั้งแต่ปลายนิ้วชี้ของเท้าขวา ถึงกลางลูกสะบ้าของหัวเข่าขวานั้น แล้วเอาเครื่องวัดนั้นจรดลงที่ตรงของขาขวา หรือระหว่างสามนิ้ว นี้เป็นส่วนของกายตรงเรียกว่า อุชุกายังปณิธายะ ตั้งกายให้ตรง ปริมุขขัง สติอุปัตตถะเปตวา แปลว่า เราเข้าไปตั้งสติให้มีหน้ารวม คือเข้าไปตั้งสติไว้ ไม่ให้พลั้งเผลอ ตรงต่อพระพุทธเจ้า นี้เป็นหนทางเดินเข้าสู่บ้านพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพเจ้า ตั้งสติให้มั่นคง จากบริกรรมภาวนา และบริกรรมนิมิตให้สืบเนื่องติดต่อไม่ให้แยกแตกจากกัน นี้แลเป็นทางสำคัญในเรื่องจะเป็นหรือไม่เป็น แล้วให้ใช้บริกรรมว่า พุทโธ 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 หรือกำหนดอานาปานสติ กำหนดพิจารณาลมหายใจเข้า หายใจออก ว่า พุทเข้า โธออก ท่านบอกไว้ว่ามิใช่อื่น อย่าไปยื่นในสัญญาอารมณ์หลงตั้งใจให้เที่ยงตรงอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ก็ปรากฏขึ้นมาเหมือนลูกเพชรที่นายช่างเจียระไนแล้ว ประมาณเท่าวงของตาดำๆใสขาวสะอาด เหมือนกระจกส่องดูเงาหน้า สัณฐานกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ นี้เรียกว่าบริกรรมนิมิต บริกรรมทั้งสองอย่างนี้พรากกันไม่ได้ ต่อให้ติดต่อกันอยู่เสมอ เมื่อเป็นนิมิตเกิดขึ้นมาเป็นผลใสสะอาดหมดจด ผ่องใสขึ้นที่ใจแล้ว ให้หยุดบริกรรมภาวนา เพ่งนึกอยู่ที่กลางดวงใจนั้น มีจุดเป็นเครื่องหมายให้ใสยิ่งขึ้นทุกทีทุกที จงเกิดเป็นรัศมีแสงสว่างไสวรุ่งเรือง ด้วยปัญญาอันแจ่มแจ้ง นี้เรียกว่าปัญญาภาวนา เหมือนสุภาษิตว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ดังนี้ ถ้าหากยังไม่แน่วแน่ต่อพระรัตนตรัย ขอให้ตั้งสติสัมปชัญญะ เริ่มต้นขึ้นไปใหม่อีก จนกว่าจิตจะชำนิชำนาญ คล่องแคล่วว่องไว ให้ตั้งใจภาวนาว่า พุทเข้า โธออก บริกรรมอยู่อย่างนี้จนกว่าจิตของเราจะมั่นคงเป็นสมาธิ มีอารมณ์อันเดียว เป็นเอกัคคตารมณ์ เป็นมูลฐานปฐมมรรค ถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นในบริกรรม ภาวนาว่าพุทเข้า ว่ายาวๆ โธออกว่ายาวๆ เมื่อพิธีนี้เกิดความรู้สึกขึ้น มีจิตสงบสบาย สว่างบริสุทธิ์ เยือกเย็น ไม่เดือดร้อนทุรนทุราย ทุกข์ก็ดับไป ใช้ปัญญาพิจารณา รูป นาม ย่อมเห็นเป็นตัวธรรมชาติ คือ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา สภาพสังขารทั้งปวงเป็นของว่าง ไม่มีอุปทาน การยึดมั่นตัวเรา เขา เป็นแต่เพียงของสมมุติบัญญัติเท่านั้น จะได้โดยอุบายปัญญา ยกจิตของตนขึ้นสู่วิปัสสนาภูมิ ได้บรรลุสัจธรรม เมื่อใจเราว่างจากอารมณ์ทุกอย่างได้ดีแล้ว ย่อมสำเร็จผลนานาประการ แม้ว่าจะทำการงานหน้าที่ใดๆก็ดีไปหมดทุกอย่าง การงานทางด้านวัตถุ เช่น เงิน ทอง ทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ถึงว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้า ครอบครัวผัวเมีย ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน นักบวช นักปฏิบัติกรรมฐาน นักศึกษามหาวิทยาลัย นักวิชาการต่างๆ จนถึงประเทศชาติ พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ รัฐบาล ชาวบ้าน จะดีได้ก็เพราะใจเราดีเท่านั้น ในขณะใดที่จิตใจไม่ดี นึกขึ้นได้ว่า พุทโธ พุทโธ ยกขึ้นมาภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก พุทโธแปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นหรือผู้เบิกบาน เมื่อเรารู้แล้วสิ่งไม่ดีก็เหือดแห้งหายไป เมื่อเราได้บรรลุธรรมมาว่า พุทโธนี้แหละจะเป็นใหญ่เป็นโต พระอรหันต์ขีณาสพพบธรรมะชั้นสูงขึ้นไป ใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกระจกเงา เพราะเหตุนี้เราต้องพิจารณาซึ่งรูปธรรมและนามธรรมที่เป็นตัวธรรมชาติ บัดนี้เราทั้งหลายได้ตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ได้บรรลุฌานปัญญา ทำจิตให้หลุดพ้นดับทุกข์ได้สนิทแล้ว สมควรตั้งปัญญายกจิตของตนขึ้นมาวินิจฉัยไต่สวนทวนถามตัวเราเองว่า ในวันหนึ่งๆชีวิตของเราอยู่อย่างไร มีความวุ่นวายยุ่งเหยิงกี่เรื่องกี่ครั้ง มีความเดือดร้อนใจกี่อย่าง เราก็เป็นเหตุให้ทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไร ทำไมมันจึงได้เป็นทุกข์ ทำไมเราจึงได้เดือดร้อนใจ วุ่นวายเพราะอะไร พวกเราได้รับความค้นคิดด้วยเรื่องนั้นหรือเปล่า ถ้าหากพวกเราไปนั่งคิดเรื่องปัญญานั้นเสียแล้ว ความทุกข์มันก็จะหมดไป ความร้อนใจมันก็หมดไปด้วยกัน ทำไมเล่ามันจึงหมดไป ทันทีในเรื่องที่เราคิดถึงเรื่องนั้น ถ้าเราคิดถึงด้วยความหลง หรือความเข้าใจผิด เราคิดถึงทุกข์ด้วยความหลงเข้าใจผิด มิใช่ด้วยเรื่องปัญญา ถ้าหากว่าเราคิดด้วยเรื่องปัญญานี้ มันก็ไม่ร้อนไม่วุ่นวาย ไม่มีเรื่องที่จะเกิดขึ้น มันก็ไม่ร้อนไม่วุ่นวาย ไม่มีเรื่องที่จะเกิดขึ้น แต่เรารู้เท่าเอาทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ ใจเราก็สงบสุขไม่มีเรื่องที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป เราต้องพยายามรักษาจิตอยู่เสมอ เมื่อจิตมันจะโกรธ มันจะโลภ มันจะหลง เราก็รู้ มันจะรักคนโน้น มันจะรักคนนี้ มันจะเกลียดชังคนโน้น เราก็รู้ มันอยากไปโน่น มันจะอยากไปนี่ เป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์เราก็รู้ นี้เป็นทางแห่งมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง นี้คือทางดับทุกข์ดับร้อนโดยสิ้นเชิง ดังนี้ ครั้งจำเนียรกาลนานมาในพรรษาที่สอง หลวงปู่ก็ย้ายสถานที่เข้าไปบำเพ็ญวิปัสสนาธุระอยู่ที่ถ้ำใหญ่ เป็นสถานที่รื่นรมย์สงบเงียบวิเวกวังเวง ปราศจากเครื่องกังวลทุกอย่าง เจริญภาวนาบำเพ็ญเพียรทางด้านจิตใจให้มั่นคง ก็เกิดอุคคหนิมิตปรากฏเป็นรูปเสือโคร่งใหญ่เข้ามาแสดงอภินิหาร มีกิริยาทำท่าทางจะกระโดดเข้ามาจะกัดหลวงพ่อโดยเฉพาะหน้า แต่ท่านก็มีสติตั้งมั่นคงอยู่มิได้พลั้งเผลอ เมื่อระลึกขึ้นได้พิจารณาดู นิมิตที่ปรากฏนั้นจะได้แก่เหตุการณ์อะไรหนอ หลวงพ่อท่านเล่า เมื่อติตองตามความเป็นจริงแล้ว ด้วยอุบายปัญญาว่า อ้อ เสือตัวนี้คงจะหมายเอาอารมณ์ที่เกิดจากจิต คือ กิเลส ตัณหา อันโลภ โกรธ หลง มันหาโอกาสที่จะเข้ามาสิงใจ และครอบงำจิตของหลวงปู่ไว้ให้อยู่ในอำนาจของมัน เพราะสติปัญญาของหลวงปู่ตอนนั้นอาจจะยังไม่แก่กล้า นิมิตมันเข้ามาหลอกลวง เป็นมายาให้ท่านลุ่มหลงไปตามสัญญา อันนี้หลวงปู่เล่าให้ฟัง ผู้เรียบเรียงเห็นว่าอาจมีผู้ปฏิบัติแล้วประสบปัญหาเหมือนท่าน จะได้รีบแก้ไขจิตให้ถูกต้อง เหมือนหลวงปู่ท่านได้แนะนำไว้ อันกิเลสครอบงำจิตผู้มีฤทธิ์เหมือนเสือร้าย ทำสมาธิอยู่ที่ถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรี อันกิเลสครอบงำจิตมีฤทธิ์เหมือนเสือร้าย มองลูกโลกนี้ไม่มีอะไรแน่เห็นแต่เสือเจือด้วยกามคุณหนุนไปให้เราหลง หลวงปู่ท่านว่าต้องปลงอนิจจังทุกขังอนัตตา จึงหันหน้ามาพึ่งพระธรรมหาความสุขสนุกกัน นั่นคือภาวนาให้ชนะตัณหาพญามาร ข้ามสงสารได้แน่ไม่แปรผัน นั่นคือทางดับทุกข์ อันเศวตฉัตรเป็นเครื่องรัดตรึงใจ ในวาระสมัยหนึ่ง เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2500 ได้ถือโอกาสเดินธุดงควัตรไปกับหลวงตาสอน พักบำเพ็ญวิชาวิปัสสนาภาวนาอยู่ที่ถ้ำย่อ จังหวัดสระบุรี ในคืนวันหนึ่ง ได้ตั้งสติสัมปชัญญะ นั่งสมาธิ กำหนดพิจารณาลมหายใจเข้า หายใจออก นั่งอยู่ภายในนึกขึ้นได้ว่า ถ้าหากเราหายใจเข้ามันไม่ออกมา เราก็ต้องตายสิ้นชีวิตไป ความจริง ด้วยอำนาจอภินิหารอิทธิพลของจิต เกิดนิมิตปรากฏขึ้นที่ใจ เหมือนหนึ่งว่ามีรูปพระฤาษีดาบสองค์หนึ่ง มีมือถือรากยา พร้อมด้วยเศวตฉัตรเงินเศวตฉัตรทอง นำเข้ามาถวายข้าพเจ้า ก็ได้รับเอาไว้แล้ว เมื่อพิจารณาดูเหตุผลให้แจ้งชัดแล้ว อันฤาษีองค์นี้คงจะหมายเอา ผู้ที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์ชี้ทางปฏิบัติ ไปหาสัมมาปฏิบัติให้ถูกต้องตามมรรคมีองค์8ประการ คือหนทางสายกลาง เศวตฉัตรทั้งสองอย่างนั้น คงจะได้แก่ รูปธรรม นามธรรม รากหญ้านั้นคงหมายเอาธรรมโอสถ จิตที่เป็นสมาธิมั่นคงแน่วแน่ต่อพระรัตนตรัย ได้เข้าถึงธรรมะอันเป็นที่พึ่งเป็นแก่นสารยิ่งขึ้น ดังที่ปรากฏแก่ใจเราอยู่นี้ ทำสมาธิอยู่ที่ถ้ำย่อจังหวัดสระบุรี อันเศวตฉัตรเป็นเครื่องรัดตรึงใจ ใครรายเห็นคงได้เป็นพระอริยเจ้า คือพระอรหันต์นั้น ผู้หลุดพ้นด้วยญาณปัญญา นั้นคือยาอันวิเศษ ไตรเทพเข้าใกล้ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เป็นบุญญาฤทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของพระฤาษี มียาอันโอสถน้อมนำมาถวายพระผู้บำเพ็ญพรต กำหนดว่าจะฆ่ากิเลสให้ตายคลายตัณหาให้หลุดด้วยพุทโธเอย ถ้ำนี้มืดมากไม่มีอากาศเลย ทำสมาธิอยู่ถ้ำอาจารย์สิริถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี เมื่อเพ่งดูนิมิตที่ปรากฏกำหนดหมายเกิดขึ้นที่ใจ ได้เห็นพระหามคนป่วยใส่เปลมาวางไว้ที่เฉพาะหน้า แม้นว่าโลกนี้คงมีแต่ทุกขเวทนา สัญญาอารมณ์หลง คงวุ่นวายเหมือนนกที่ถูกขัง เพราะไม่มีอะไรที่จริงยั่งยืน เกิดแก่เจ็บตายเป็นสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าหมายมั่นย่อมผันแปร ฉะนั้นให้หันหน้ามาพึ่งพระธรรมจำภาวนาให้หาสุขใจให้ภิรมย์เอย ได้เห็นพระหามคนป่วยใส่เปล อิโตปรังเบื้องหน้าแต่นี้ไป ข้าพเจ้าก็ได้เคลื่อนที่เข้าสู่ภูมิยังถ้ำคูหาสวรรค์เช่นเคย เพื่อวัตถุประสงค์จะทำสมาธิจิตอีกอยู่ภายในถ้ำที่เขาเจาะทะลุเข้าไปใหม่ๆ ลึกถึง10 วาแต่ไม่มีอากาศส่องแสงสว่าง มืดแปดด้าน ต้องจุดไฟเทียนเข้าไป แต่ต้องมุ่งด้วยความตั้งใจนั่งสมาธิเจริญภาวนา วิปัสสนากำหนดอานาปานสติ พิจารณาลมหายใจเข้าออก นึกถึงสภาพสังขารที่มีอาการเปลี่ยนแปลงขึ้นๆลงๆ อยู่เป็นนิจจนกว่าจิตจะชำนิชำนาญ เกิดชวนจิตขึ้นปรากฏเห็นพระสององค์ หามคนป่วยเป็นไข้ใส่เปล แล้วเอามาวางไว้ที่เฉพาะหน้า ข้าพเจ้าก็ใช้สติพิจารณา อโหสิกรรมค่ะ ข้าพเจ้าก็ใช้สติปัญญาพิจารณาโน้มน้อมจิตเข้าสู่วิปัสสนาญาณ ให้เห็นแจ้งชัดในอารมณ์ที่เกิดจากจิต อยู่ภายในรู้แจ้งด้วยสติปัญญาว่าพระสององค์นี้ได้แก่อะไร ความจริงก็ได้แก่อารมณ์ที่เกิดจากจิต คือสุขเวทนา ทุกขเวทนา โสมนัส โทมนัส สิ่งที่ชอบใจและสิ่งที่ชอบใจ อโหสิกรรมค่ะ สิ่งที่ชอบใจและสิ่งที่ไม่ชอบใจ ซึ่งเป็นเรื่องมายาหลอกลวงให้เราลุ่มหลงทำให้ดีใจบ้าง เสียใจบ้าง เพราะเหตุมันเป็นสภาพตามเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เหมือนฟองน้ำ ไม่นานนักย่อมแตกสลายไปฉันนั้น ชีวิตของคนเราก็ย่อมตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกัน ดังปรากฏรูปพระสององค์นั้น จระเข้คืออวิชชา ตัณหา อุปาทาน กรรม ปืน คือความโง่ของเรา หรือจิตของเรายังหลงอยู่ พระมีมือถือปืนยืนอยู่ตรงต้นไม้ จระเข้ระเหระหนบันดลจิตให้อยู่เป็นศัตรู คือกิเลส ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เพื่อให้เกิดญาณความรู้ ดูให้แม่นมั่นนั่นหนาคือจระเข้ เนตรหนองหมองฤดีหนีโลกีร้อนรุ่ม ขุมโลกัน มองหน้ามาดูมือปืนยืนขึ้นนก ว่าจะยิงทิ้งแล้วหักหนักเลยวาง มุ่งมั่นขยันภาวนาหาทางสงบสันติภาพ ตราบนิพพานเอยในคืนวันนั้นตั้งสติหาอุบายเรื่องจะเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ ได้กำหนดอารมณ์หายใจเข้าออกพิจารณาเดินจงกรมเพื่อความสงบทางใจ ในขณะที่ข้าพเจ้าปลงจงกรมแล้วขึ้นไปบนกุฏิตั้งใจอธิษฐานนั่งสมาธิเจริญภาวนาทำความเพียรแล้วเกิดปฏิภาคนิมิตปรากฏการณ์เล็งเห็นรูปดาวพระอังคารมีรัศมีรุ่งโรจน์เกิดเป็นควันส่องแสงสว่างขึ้นไปบนอากาศในท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ในเมื่อข้าพเจ้าออกจากสมาธิแล้วได้นั่งคิดพิจารณาดูว่านิมิตอย่างนี้จะได้แก่เหตุอะไรหนอได้ฟังนักปราชญ์โบราณท่านกล่าวไว้นิมิตเช่นนี้เกิดขึ้นแต่แก่ใคร บุคคลนั้นย่อมได้รับทุกข์เดือดร้อนทางใจ และจิตฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย ไม่มีความสุขกายสบายใจ เพราะเหตุเกิดจากไฟธรรมชาติ คือ ราคะโทสะโมหะกิเลสเหล่านี้ เข้าครอบงำย่อมมืดมัว เหมือนควันไฟธรรมดามาเผาผลาญให้เกิดโทษ พระปฏิบัติวิปัสสนาเมื่อจิตยังกังวลอยู่ในอายตนะภายในภายนอก ย่อมเกิดทุกข์ชุลมุนวุ่นวายต่างๆนานาประการดังปรากฏอยู่นี้ เพ่งดูดาวพราวกระจ่าง หางฟุ้งขึ้นข้างบนจนแลเห็นเช่นนี้ ต้องเร่าร้อนจะเกิดเหตุดีหรือเคราะห์หามยามร้ายประการใดแก่ตัวเราเจ้ากิเลส ราคะโทสะโมหะครอบงำจิต นิมิตตัวดำๆ ข้าพเจ้าจำได้ว่าเป็นตัวเจ้าทุกข์ ต้องหาทางหลุดพ้นจากบ่วงมารให้ห่างเหินจากดาวอังคารนี้แล ครั้งต่อมาวันที่ 5 กรกฎาคม 2501 วันนั้นเป็นเวลา 17:35 น.ข้าพเจ้าได้สมาทานเดินจงกรม พิจารณาในชีวิตสังขารของเรากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง จิตกำลังสงบงามเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์ที่สงบสว่างไสว แจ่มแจ้งในกองสังขารที่ข้าพเจ้าเดินจงกรม ซึ่งมีนิมิตอันหนึ่งที่เกิดจากจิต ผุดขึ้นมาเป็นรูปงูทำทานตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาขวางทางที่เราเดินจงกรมอยู่พอดี ข้าพเจ้ากำลังจะยกเท้าขึ้น และวางเท้าลงบนพื้นดิน มองเห็นตัวงูขวางหน้า ในเวลานั้นข้าพเจ้าขาดสติ พลั้งเผลอละเมอไปบ้าง ไม่ได้พิจารณาให้แน่นอนเสียก่อน กระโดดตื่นตกใจออกจากที่เดินจงกรม ผ้าสบงขาดทั้งผืนเพราะความตกใจ แล้วยืนฟังเสียงงูวิ่งไปเสียงดังลั่นไปเลย ปรากฏว่าบนก้อนหินมีรูงูเลื้อยลงไปในรูนั้น แต่เมื่อไปดูจริงๆแล้วไม่มีรูเลย แล้วก็หายไป ข้าพเจ้าเกิดความกลัวต่อภาพหลอนนั้น เพราะความเข้าใจหลงผิด ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ไม่ใช่ทางถูกต้องตามหลักธรรมะดังปรากฏอยู่นี้ นิมิตมีฤทธิ์เหมือนงู ดูตัวยาวๆนั้นคือกิเลส เพราะเหตุแห่งตัณหาสาม กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา มาผูกจิตติดบ่วงมาร หากเรามีจิตกล้าหาญสมาทานอริยมรรคมีองค์แปดนั้น และทางดับตัณหาพาให้พ้นทุกข์ สุขเกษมเปรมชีวัน การอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอโอกาสท่านหลวงปู่เครื่องสุภัทโทได้เสียงกล่าวเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอองค์พระพุทธเจ้าแท้จริง ขอองค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริง ขอท่านหลวงปู่เครื่องสุภัทโทแท้จริง และศิษย์ทั้งหลายแท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและดีที่สุด ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมั่งมีศรีสุข คิดดีพูดดีทำดี อโหสิกรรมค่ะ คิดดีพูดดีทำดีจะได้โลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมและสิ่งนิพพานหมดชนิดทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะ ค่ะ หนูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปนะเจ้าค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนูขอท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักอย่าได้กดข้ามนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และขอขอบคุณท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ยังกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และมาคอมเมนต์และยังกดติดตามหนู ซึ่งเป็นกำลังใจหนูมากๆเลยนะเจ้าค่ะ และขออนุโมทนากับท่านอาวุโสกัลยาณมิตรทุกท่าน